สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเข้าเลย ทุกคนวันนี้เข้ามาสู่ช่อง เงย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันว่าง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ อ่า บ่อปลาสวยงามที่ดิงสามตัวนี้ว่าจะหาที่ไว้ให้มันแล้วก็จะทำให้เป็นบ่อปลาสวยงาม แล้วก็บ่อพักปลานะครับผมอ่าเราจะไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่แป๊บนึงนะครับ โอเคครับตัวนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ จะต้องหาที่ไว้ให้มันก่อนนะครับ จะต้องเป็นที่ที่โดนแดด บ้างและ หลังจากโดนแดดก็จะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่มอะไรเงี้ย โอเคผมเจอที่ไว้แล้วโอเค อ่ะผมจะไว้ตรงนี้เรียงกันยาวไปเลยนะครับหนึ่ง สองสามสี่นะครับผม แล้วก็จะใช้ทางเดินท่อ เพราะตรงนี้มันโล่งพอดีเอาจากตรงนู้นขยับย้ายมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เอาไว้โล่งๆแล้วก็ตอนแรกว่าจะเอาตรงนี้ครับแต่ว่า มันมีต้นพริกขึ้นอยู่เต็มเลยนะครับก็ไม่เอา เอาตรงนี้เลยนะครับจะโดนแดดในช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็จะร่มนะครับเพราะมีต้นไม้อยู่ เป็นยังไงลุย โอเคครับก็ วางได้แล้วสามบ่อนะครับ ตรงนั้นหนึ่ง หนึ่งสอง นะครับนี่บ่อที่สี่เพราะว่าบ่อที่สามจะต้องวางไว้ตรงนี้ผมเลยต้องเอาบ่อที่สี่เข้าก่อนเพราะทางเข้ามีอยู่สองทางก็คือ ทางนี้ครับแล้วก็กลับทางนี้แต่ว่าเราจะต้องเอาบ่อเข้าทางนี้เพราะว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางอ่าเขาเขาลาดพื้นไว้แล้วนะครับมันเป็นปูนนะครับเดี๋ยวพาไปดูเป็นไง อ่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาบ่อข้ามตรงนี้ได้นะฮะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมันมันจะเป็นรอย มา อันที่สามมาเลย เอ๊ะ อ่าเราจะล้างบ่อแล้วนะฮะ เราจะบอกข้างในก่อน ไปเก็บไปเก็บ สิ่งสำคัญที่สุดของการทำงานคือเวลาทำอะไรแล้วมันก็ต้องเก็บไว้ที่เดิมนะครับ เพราะว่าการที่เราเก็บไว้ที่เดิมเนี่ยครั้งหน้าเวลาเราหามันจะได้เจอนะครับ โอเค พักทานอาหารสักครู่หนึ่งนะครับครับแม่ทำขนมจีนน้ำยาอ่า ปลาล้วนๆนะครับผมปลาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่การเปิดนะ ไป เปิดนะ พ่อพ่อสะดวกบอมนี่เนาะตรงที่เป็นเขาเนี่ย
โอเคครับอ่าไปเอาปูนมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ อุด รอยรั่วที่ใช่ปะ รอยรอยรั่ว นะครับที่บ่อ เอาวันนี้จะน่าจะได้สักบ่อหนึ่งนะครับ ลุยกันเลย เราทรายแล้วก็ปูนเรียบร้อยนะครับจะจะทำการผสมกัน คือ ประเด็นก็คือว่ามันไม่มีที่คนนะครับเราจะใช้มือ ในการ โบกมันด้วย วันนี้ ปรับด้วยใช่ โอเคครับ ก็ ปิด รูนะครับ ตรงก้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงขอบ นะครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวรอมันแห้งแล้วเราจะซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปทำบ่อต่อไปก่อน เย้ อ่าโอเคครับบ่อที่สามบ่อที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อที่สองยาวหมดแล้วนะครับ นะครับแล้วก็เหลือบ่อที่สามบ่อที่สามได้ไปน้อยเดียวนะครับแล้วก็ หมดละโอเคมาเป็นยังครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพูดพูดภาษาเหนือมา โอเค อ่าโอเคครับก็ อี พี หนึ่งก็คงจะจบไปแค่นี้นะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อ โอเคบ๊ายบาย หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ว้าว อ่าเป็น โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับนะครับสำหรับคลิปทำบ่อนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับของวันว่าง Channel นะครับก็ถ้าใครชอบเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมไปแล้ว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 